สวัสดีค่ะทุกทุกคนก็นี่มิวนะคะ ก็ ไม่ค่อยได้คุยกันเท่าไหร่นะคะ คือจริงๆมิวก็อยากทำเป็นวิดีโอค่ะ แต่ว่าก็ขี้เกียจทำนะคะ ก็เลยทำเป็นไลฟ์แล้วก็จะเก็บใน YouTube นะคะ หัวข้อวันนี้ที่มิวจะคุยนะคะนั่นก็คือเรื่องของสุขภาพนั่นเองนะคะนั่นก็คือเรื่องของ ฟันค่ะ เพราะว่าทุกคนมีฟันนะคะ แล้วก็ฟันเกิดกับเรามาตั้งแต่แรกเกิดจนกระทั่งเสียชีวิต บางคนอาจจะคิดว่ามันดูไม่ได้สำคัญนะดูว่าแบบเอ๊ะยังไงอะไรอย่างเงี้ย แต่ความจริงแล้วฟันมันมันโคตรโคตรโคตรสำคัญเลยอะเพราะว่า ถ้าเรากินไม่ได้อะชีวิตก็จบใช่ไหมฉะนั้นก็สวัสดีค่ะ ฉะนั้นก็อยากจะให้รักษาฟัน แต่วันนี้ที่จะพูดไม่ได้เกี่ยวก็เกี่ยวกับฟัน แต่ว่ามันคือฟันคุดค่ะ เพราะว่าน้องมิวนะคะ มีประสบการณ์ฟันคุดสี่ซี่ เรียบร้อยเต็มปาก คือจริงๆฟันคุดมันก็คือฟันซีกในสุด ซึ่งมันออกมาไม่ได้ ออกได้บ้างไม่ได้บ้าง อย่างเช่นมิวเนี่ยหน้าเล็ก ปากเล็ก กรามเล็ก ก็คือจะทำให้แบบมันออกมาไม่ได้นะคะ สิ่งเดียวที่เราจะรู้ได้ก็คือเราจะต้องเอ็กซเรย์ ซึ่งต้องเป็นเอ็กซเรย์ฟิล์มใหญ่ ก็คือเห็นทั้งปาก มันมันก็จะเห็นว่าสมมติถ้ามันขึ้นไม่ได้ แต่ว่าถ้าคนที่เขาแบบพวกดัดฟันจะไม่ค่อยมีปัญหาหรอก เพราะว่าเขาต้องต้องจัดการก่อนอยู่แล้ว แต่คนธรรมดาที่ไม่ได้ดัดก็อาจจะแบบเอออาจจะต้องเช็คดู ถ้าคุณไม่ปวดคุณก็อาจจะคิดว่าไม่เป็นไรนะคะ แต่จริงๆก็ถ้ามีโอกาสแนะนำให้เพื่อนๆแบบเอ็กซเรย์ แล้วก็จะเห็นคือความของมิวว่ามีสี่ซี่ใช่ไหม จะเล่าให้ฟังว่า ตั้งแต่ซี่แรกอะที่ที่ที่รู้ตัวละกัน เพราะว่ามันปวดไง มันปวดแล้วก็เออไปหาหมออย่างเงี้ย แล้วก็เลยรู้ว่าโอ๊ยเรามี ประเด็นคือถ้าเกิดว่ามันยังอยู่ข้างในนะคะ แล้วมันนอนอยู่เงี้ยเคสเนี้ยจะยาก ยากมาก ก็คือเคยทำแล้วแบบเรียกว่า หน้าบวมอะ เป็นเป็นอาทิตย์คือคือโหดร้ายมาก แล้วก็จะบอกว่า แต่ก็ไม่เป็นไรนะ ก็มันเดี๋ยวแล้วมันก็จะผ่านไป ก็ถามว่าอย่างประสบการณ์ล่าสุดเลย มิวก็มีทั้งหมดสี่ซี่ใช่ไหมคะสองซี่กลางเนี่ย ข้างล่างมันจะหนักกว่าข้างบนนะคะ แล้วข้างล่างมันนอนอยู่มันไม่ออก ก็ต้องผ่าออกใช่ไหมแต่เคสข้างบนซิกเนี่ยมันออกแล้ว ก็เลยง่ายก็แค่ถอน แต่ว่าล่าสุดถามว่าซิกสุดท้ายเนี่ย มันตั้งแต่มิวกลับจากอังกฤษก็สิบปีละ ตอนนั้นเห็นละ แล้วคุณหมอก็ยังไม่ได้ผ่าออก แล้วพอดีว่าไปตรวจฟันคุณหมอก็เลยแนะนำว่าอ้าวทำไมไม่เอาออกล่ะ ซึ่งคุณหมอคิดว่ามันเป็นเรื่องที่แบบก็ควรจะเอาออกอะ่ะ ก็ตอนแรกก็ตั้งใจอยู่นะว่า เอ๊ะจะเอายังไงจะเอาออกหรือไม่เอาออก เพราะว่าจริง ๆ มันก็ไม่ไม่ไม่ได้มีอะไรแล้วแบบหมอบอกว่าอายุขนาดนี้อาจจะไม่ออก แต่เราก็มีความกังวลใจใช่ไหมคะว่าแบบเออเกิดสักวันหนึ่งไปต่างประเทศหรือทำงานอยู่อะไรเงี้ยแล้วมันปวด ณตอนนั้นน่ะถ้าเราจะเอาออกอ่ะมันมันอาจจะแบบแย่กว่าเงี้ยมันปวดแล้วอย่างเงี้ยซึ่งเพื่อนๆรู้ป่ะว่าการปวดฟันอ่ะอาจจะทำให้ถึงตายได้นะเออเพราะว่ามันอาจจะเป็นการติดเชื้อในกระแสเลือด อันเนี้ยเราพอแบบเรามองแล้วเราก็คิดคิดหลายอย่าง ก็เลยตัดสินใจว่าเอาออกก็ได้ค่ะก็เลยผ่าออก ทีนี้ก็จะแชร์ว่าถ้าข้างล่างอ่ะก็อาจจะหนักหน่อยแต่ข้างบนอ่ะไม่ค่อยหนักเท่าไหร่เพราะว่าการบวมก็จะไม่ค่อยมากแต่จะมาแชร์ว่าวิธีการเตรียมตัวที่ก่อนที่จะถอนฟันคุดหรือผ่าฟันคุดดีกว่าก็คืออย่างแรกนะให้เพื่อนๆแบบเตรียมอาหารอ่อนไว้เลยอันนี้สำคัญมากเพราะว่าจะอ้าปากไม่ได้เคี้ยวไม่ได้เตรียมน้ำเกลือเตรียมน้ำยาบ้วนปากนะคะแล้วก็เตรียมแบบเจลเย็นเขาจะมีเจลเย็นใช่ป่ะที่ไว้ประคบต้องมีสองชุดนะเขาไว้แบบไว้สลับอย่างเงี้ยแล้วก็ อ่า อ่าอาหารอ่อนเจลเย็นแล้วก็มีอันนี้แปรงสีฟันค่ะมันจะมีแปรงสีฟันสำหรับคนผ่าฟันเออคนคนผ่าตัดฟันอะไรอย่างเงี้ยมันจะเป็นแบบแปรงอ่อนโยนบางพิเศษนิ่มพิเศษเงี้ยก็ใช้อันนั้น แล้วก็จะแชร์ให้ฟังเลยนะว่าชีวิตเคยระทึกขวัญขนาดไหนว่าแบบ อ๋อแล้วการที่เพื่อนๆผ่าเนี่ยแนะนำเลยว่าหาคนไปด้วยหาคนกลับด้วยพาขับกลับด้วยเพราะว่าไม่งั้นชีวิตจะดูทรมานนิดนึงเพราะว่า อืมณตอนนั้นมันอาจจะยังไม่ปวดหรอกแต่หลังจากนั้นนะมันมันมันแย่เนาะค่ะ แล้วก็แต่ไม่ต้องกลัวนะ <laughs> ทุกคนก็ผ่านมันได้ค่ะเราก็ต้องผ่านได้ แล้วก็แบบโอเคจะเล่าเล่าอันนี้เหตุการณ์ระทึกขวัญดีกว่าอ่ะตั้งแต่ซี่แรกเลยอะที่ผ่าคือซี่แรกเคสหนักมากก็ไม่ไม่ไม่เท่าไหร่ซี่นี้ ผ่าอันนี้เมาเมานะเฉยๆแต่คุณหมอเก่งค่ะหมอเก่งมากผ่าตึ๊ดผ่าลงไปแล้วไงคะที่ผ่าของคุณหมอพังหรือ whatever ไม่รู้ว่าเราก็ต้องอ้าปากอย่างนั้นอะเหมือนผ่าไม่เข้าน่าจะเป็นมีดไฟฟ้านะคะก็ต้องอ้าปากงั้นแล้วก็เดินมาอีกโต๊ะหนึ่งเพื่อที่จะใช้เครื่องมือหมอแล้วก็ผ่าต่ออันนี้ก็คือเคสนี้ก็คิดว่าระทึกขวัญระทึกขวัญมากว่าแบบ เฮ้ยอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการผ่าฟันเนี่ยไม่ต้องกลัวมันไม่เจ็บมันไม่รู้สึกอะไรเลยมันเจ็บแค่ตอนแรกที่เขาฉีดยาชาใช่ป่ะแต่อย่างล่าสุดซีกเนี้ย เออมันก็คือว่าเคสยากไงหมอมองหมอมองแล้วหมอก็คิดว่าไม่น่าจะยากขนาดนี้ แต่มันยากในอารมณ์ตรงนั้นคือเรารู้สึกตัวตลอดเวลาเราไม่ได้สลบเหมือนโดนผ่าตัดถูกป่ะคะแต่เราจะ ไม่เจ็บนะแต่เราจะแบบตกใจแล้วเราก็จะลุ้นไปกับหมอว่าเฮ้ยนะตอนนั้นอะยกพระมาหมดอีกแล้ว ยังไงก็ได้ขอให้ออกเถอะเพราะว่าแบบเราอ้าอยู่ ขอโทษนะเคสเนี้ยล่าเคสอันเนี้ยชั่วโมงอ่ะเป็นชั่วโมงกว่า ก็คือก็อ้าอยู่อย่างนั้นใช่ไหมปากก็เล็กๆแล้วหมอก็แบบผ่าคือไม่ออกไม่ออกทำยังไงก็คืองัดทั้งดันแล้วก็อย่างล่าสุดก็คือรู้เลยว่าเหมือนหมอเขาหน้าหน้าเขาเรียกว่ากรอนะคะแล้วก็แบบมันก็แบบล้าวขึ้นไปถึงข้างบนน่ะ พอล้าวขึ้นไปถึงข้างบนเสร็จ มันแต่มันไม่เจ็บนะแต่มันก็คือมันกลัวไงมันกลัวมากว่าแบบ ขอให้ออกเถอะค่ะยังไงก็ได้หลังจากนี้จะบวมยังไงก็ไม่กลัวแล้วอะไรอย่างเงี้ย อืมแต่ว่าหมอเก่งมากเพราะว่าออกมาเป็นซีกเลยไม่ไม่ไม่ได้ไม่ไม่ได้เบรกออกมาเลยค่ะแต่อย่างข้างล่างเนี่ยมันซีกฟันมันใหญ่ด้วยอ่ะหมอก็ต้องหักออกมาซึ่งแบบ มิ้วผ่าตัดค่าผ่าตัดตั้งแต่เมื่อสิบกว่าปีที่แล้วก็ห้าสามสี่พันอะไรเงี้ยอย่างซีกล่าสุดนี่ห้าพันซึ่งก็ต้องให้นะคะเพราะว่า <laughs> ค่าวิชาชีพค่ะหมอเก่งมาก แล้วก็แล้วก็อ่าตอนพอผ่าเสร็จแล้วใช่ไหมก็หนึ่งอาทิตย์ไปตัดไหม ตอนตัดไหมอีก มันก็มีเรื่องระทึกขวัญนี่ค่ะ คุณหมอมองไม่เห็น <laughs> คุณหมอบอกว่าให้นางพยาบาลช่วยเพราะคุณหมอมองไม่เห็น เราก็แบบเออเออแต่ว่าเราผ่านไปถึงขั้นนั้นแล้วแค่ตัดไหมไม่มีปัญหาหรอกอะไรเงี้ย มันก็แชร์ให้ฟังนะคะ เป็นเกี่ยวกับ การ เขาเรียกว่าประสบการณ์ของการผ่าตัดฟันคุดอย่างนี้ดีกว่า อืม ค่ะ ยังไงก็ฝากไว้นะคะ ถ้าเกิดว่าเพื่อนๆมีมีหรือไม่มีไม่รู้ก็ลองไปเช็คดู แล้วก็ถ้ามันยังไม่ปวดเนี่ย ก็ให้แบบเออหาเวลาวันที่มีวันหยุดเนาะ เพราะว่าแน่นอนมันจะต้องบวมสักเล็กน้อย แล้วก็แน่นอนค่ะ พอพอผ่าเสร็จอันนี้ก็ประมาณเดือนหนึ่งแล้ว มันก็ยังมีความเจ็บระบมเล็กน้อยนะคะ แล้วก็มีการเสียวฟัน ซึ่งตอนแรกเราก็ตกใจ แต่ว่าพอเสร็จมันก็จะมันก็จะโอเคขึ้น อืมแล้วพอตอนที่เพื่อนๆผ่าเสร็จแล้วอะเลือดไหลก็ต้องกลืนนะ มันบ้วนไม่ได้ เพราะยิ่งบ้วนมันก็จะยิ่งไหลออก มิวก็ไหลประมาณคืนนึงอะค่ะ ก็หาผ้าก๊อซ ก็จะมีผ้าก๊อซแล้วก็ประคบเย็นเอาไว้ค่ะ แล้วก็เหมือนสวยเหมือนเดิม ข้อดีมากกว่านั้นคือ กินน้อยลงค่ะ กระเพาะหดแล้วก็ผอม อ่า หน้าก็จะเรียวขึ้นนะคะ คิดเองหรือเปล่าไม่รู้ค่ะ แน่นอนค่ะ สวยขึ้นด้วย <laughs> ก็ยังไงก็ฝากไว้นะคะสำหรับการดูแลตัวเองนะคะ ก็ออกกำลังกายนะคะสำคัญมาก แล้วก็ดูแลตัวเองดูแลฟันดีๆ เพราะว่าเขาจะต้องอยู่กับเราไปตลอดนะคะ ถ้าไม่มีแล้วก็จะกินอาหารไม่อร่อยนะคะ เราไว้เจอกันใหม่นะคะ บ๊ายบาย